สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ชาวเปรูพาดูรถนะคะ
วันนี้อยู่ในรายการ 2E รีวิว
ซองอีรีวิว
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะรถ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะ
ใช่คันนี้นะคะปี 2016 นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะคันนี้คือจุดเด่นเลยคือของแต่งคือครบไปเลย
ใช่แล้วจุดแต่งของเขาคือของครบจริงๆเลยพี่บี
คันนี้เนาะ ใช่ ใช่ ใครว่าเชฟรถนอกสายตาเดี๋ยวพามาดูนอกสายตาไหม นี่เลยกระจังหน้าของเขาเป็นไงน้องเอิญ
เฮ้ยมันแบบเหมือนรังผึ้งว่าตรงเนี้ย <laughs> มันจึ้ง
มันจึ้งอยู่นะ
คันนี้นะคะกระจังหน้าสวยๆนะคะมาพร้อมนี่แบรนด์สัญลักษณ์เชฟโรเลตโคโลราโด
ได้ ใช่ โลโก้เชฟสวยๆคันนี้นะคะเลิกผลิตไปแล้วนะคะแต่ว่ามีอู่ที่รองรับนะคะเชฟนี่เยอะมากๆทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่แล้วทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ถ้าไม่ดีเราไม่เอามาขายนะคะเชฟนี่คือรถขายดีระดับต้นๆของ เต็นท์เลยใช่สุดยอด
number one แล้วก็ราคาน้องแบบเบาๆจิบๆจอยๆคันนี้เปิดตัวอยู่ที่
ใช่ คันนี้เท่าไหร่คะน้องเอิญ 359,000 บาท
359,000 บาทโอ้ปรบมือ
โอ้ว้าวว้าวนะ
ว้าวมาก
ผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย
ใช่แล้วแต่วันนี้อยากรีวิวมากกว่า
ใช่
รีวิวกันเลยมาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจนนะคะคันนี้นะสวยงามมากๆเลยนะคะโอ้โห
สวยนะ ใช่นี่มีไฟ ตัดหมอกมาให้ด้วยน้องเอิญโอ้โหสุดยอด
ใช่ไฟตัดหมอก นี่ โอเคเลยนะดูสีรอบคันก่อนนะคะพี่ดีพี่บีพี่บี
มา ใช่ มาเดี๋ยวเรามาดูสีแล้วก็ดู body กันดีกว่านี่คันนี้ยังเป็นสีเดิมนะทุกคนสีขาวสวยๆเดิมโรงงานนะคะคันนี้
ใช่ สีรอบคัน สีเนี่ยบอกเลยว่าให้ 99.9% เลยนะเพราะว่าสีเดิมนี่สวยมาก
ถูก ใช่สวยมากนะคะคันนี้สีแบบว่าโหจึ้งอ่ะน้องเอิญมันจึ้งมาก
ๆมันจึ้งอีกแล้ว ไป
นี่มาจุดเด่นคันนี้ไม่พูดไม่ได้นะแม็กเวลสวยๆนะคะจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะคะนี่
หุยพี่บีแต่ว่ารู้สึกว่าขอรีวิวหน่อยเถอะว่ายางเนี่ยมันรู้สึกว่าจะมีตำหนินิดนึงแต่ว่าไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงออกรถกับเรานี่จัดยางใหม่ไปให้เลยสวยๆนะคะ
จัดยางชุดใหม่4ล้อ4เส้นไปเลยจ้า
ใช่ซื้อรถแถมยางแถมล้อนะคะร้านเรา
ซื้อรถแถมล้อนะคะถ้าไม่ซื้อรถไม่แถมล้อนะ
ถูกต้องไปที่อื่นไม่รู้ได้ล้อหรือเปล่ามาที่เราได้ล้อแน่นอนนี่ออปชั่นนี่ไฟเลี้ยวไฟกระจก
โอเค <laughs> ความเดิมๆ สวยมาก
คันนี้นี่มีโลโก้ของเขาดูล่าแม็กตรงนี้นะคะสวยๆแล้วก็งานออกแบบของเขาคือจึ้งนะน้องเอิญ
โอเค อุ้ยจึ้งอีกแล้วเฮ้ยอยากชมภายในละ
มาเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่า
เปิดเลยดีกว่า
โอ้โห ว้าวไม่ไหวนี่คันนี้ดิฟฟี่6ตัว อ่ะสุดยอดอยู่นะ
เฮ้ย Defi 6 ตัวนะ แล้วก็มีวัสบูท60 ปอนด์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะ
ใช่แล้วก็เบาะบายสีแดงสดๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีก
เบาะบาย 2คู่หน้านะคะคันนี้นะ
คันนี้คือตื่นเต้นทุกอนูเลยดีกว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจอ่ะอยากได้โคโยตี้ปะคะนี่เลย
สุดยอดนี้ค่ะ
จัดเครื่องเสียงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเต็มลำอัดแน่นเสียงสะบัดอะทุกคน
ใช่ พร้อมโยกนะคันนี้อ่ะโอเคอ่ะพอคันนี้คือพร้อมโยกอยู่นะ
ใช่พร้อมโยกมากเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้นี่มีข้างในอะไรนะมีค้ำให้ด้วย
เฮ้ย
วัยรุ่นทำกินเขาชอบทำกันนะคะนี่เป็นไง
วัยรุ่นเขาชอบนะคะ
คันนี้คือเหมาะกับวัยรุ่นทำกินมากๆผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาอ่ะยังมีของเล่นอีกมาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า
เฮ้ย ใช่ เฮ้ยพี่บีขอโม้หน่อยว่าคันนี้ไม่เพียงแค่
90,000 โลเท่านั้นเองโอ้โหใช่
90,000 โลเท่านั้นเองโอ้โหใช้งานน้อยนะ
คันนี้คือไมล์ถูกค่ะปี 2016 ไมล์ 90,000 ได้สีเดิมนี่
สีเดิมๆจากโรงงานนะคะสี
ใช่แล้ว
99.9% เลยแทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะคันนี้
นี่น้องเอิญ
ได้มาแบบเจ้าของมือเดียวป้ายแดง
นี่คันนี้น้องเอิญมีตรงนี้อีกแล้ว
เฮ้ยใส่ไว้ทำไมทุกคนเอาไว้กันหมาเหรอ
ใช่ เฮ้ยตายแล้วอันนี้อะไรอะ
<laughs> ใช่ไหม
iron bar นะคะไม่ใช่ไอรอนแมนนะทุกคน
เฮ้ยมันเอาไว้กันอะไรอ่ะแล้วปกติเขาไม่ปิดตรงนี้กันเหรอคะทุกคนก็สงสัยเฉย
เฮ้ย อ่ะแอบสงสัย
แค่รีวิวไงรีวิวอาจสงสัย
รีวิวเข้าไปนี่เป็นไงอันนี้คือสีน่าจะไทเทเนียมไหมเขาเรียกกันวัยรุ่นทำกิ
ไทเทเนียม
นเขาชอบใส่กันนะคะก็ไม่แน่ใจนะคะว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรอยู่เหมือนกันเนาะน้องเอิญเนาะแต่เห็นเขา
ก็ ไม่รู้ว่า กั้นอะไรได้กั้นรถสะบัดได้หรือเปล่ามันอาจจะกั้นรถสะบัดได้นะ
ใช่ ใช่ไหมหรืออาจจะแบบค้ำไม่ให้รถคงเคงคงไปคงมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มัน ไม่ให้แบบโครงเคงกระจัดกระจายให้มันแบบทรงตัวดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ อาจจะมีประโยชน์นะคะ
มันมีประโยชน์แหละแต่เราอ่ะซึ่งเข้าไม่ถึง
ใช่ ใช่อ่ะจัดมาให้วัยรุ่นทำกินเนาะ
โอเคนะคะเรียบร้อยนี่มา
คันนี้ น่าสนใจ
ดูสีนี่อุ้ยมีค้ำท้ายให้ด้วยนะ
อ่ะมีค้ำป้ายมาอีก
พี่บีคันนี้ขายเพียงแค่300,000นะมันคุ้มไหม
ใช่
มันได้ของแต่งครบขนาดนี้
ของแต่งคือครบมากเลยนะคะเอิญคัน
ผ่อนเท่าไหร่พี่บีเอาจริงๆเฮ้ย
นี้ผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาอ่ะเป็นไงไม่คุ้มตรงไหนก่อน
ออกรถใช้เงินกี่บาทพี่บี
ออกรถใช้เงิน0 บาทนะคะ
เฮ้ย เป็นไปได้
อ่ะสุดยอด
รีวิวนะคะใช้รถคันนี้นะคะขอรีวิวว่าออกรถคันนี้ใช้เงิน0 บาท
ใช่
ผ่อน 6,000 บาท
ผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญา
โอ้โห ใดๆก็คือของแต่งให้มาแบบครบ
ใช่
ทุกอนูเลยไม่ว่าจะเป็น
ครบมาก คือ
ดิฟฟี่
ดิฟฟี่ใช่ค้ำเค
วัดบูธ
เครื่องเสียงโอ้โหเบาะบายด้วยอ่ะเป็นไง
เบาะบาย คุ้มแค่ของแต่งพี่บี
แซดแซดกันไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีท่อใช่ไหมคันนี้
เอ้ยจริงลืมไปได้ไง
คันนี้เหมือนท่ออยู่ไหนวะ อ่ะท่อ
ท่อซิ่งนะคันนี้
อ่ะคันนี้ท่อ
อุ้ยท่อหายท่อ
แต่ ท่ออยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนท่อไปไหน <laughs> คันนี้ท่ออยู่ตรงไหน
เอ้ย
โอ้ยอยาก
ท่อไปไหนวะเดี๋ยวไปลองสตาร์ทให้ดู
อ่ะเดี๋ยวดูซิมีท่อหรือเปล่าคันนี้
พี่บี มันจะมีท่อหรือเปล่า
ใช่น้องเอิญลองซิ โอ้โห
เฮ้ย
นู่นเลยทุกคนท่อฟังเสียงนะโอ้โห สุดยอดเลยนะคันนี้นี่ควันดำมาแล้วด้วยโอ้โห เป็นไง พร้อมแซดนะคันนี้อ่ะเครื่องเสียงเน้นๆเต็มลำค้ำบาร์ค้ำเคมาให้ท่อควันดำๆมาเลยมีหน้าที่ขับหล่อๆอย่างเดียว
โอ้โห มันมีท่ออยู่ใช่ไหมสรุป
มีท่อนะ
ท่อซิงซิงเนี่ยนะทุกคน
ใช่
คันนี้บอกเลยว่าได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องเขาจะกริบแค่ไหน ดูสิคะในส่วนของห้องเครื่องบอกเลยพี่บี
โอ้โหห้องเครื่องยัง
นี่ดูสิ
ใช่เม็ดอาร์คยังอยู่รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ
เหรียญสลึงยังอยู่ครบๆนะคะคันนี้
สุดยอด
รับประกันโครงสร้างให้เลยค่ะพี่บีว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อย้อมแมวขายแม่
ใช่ จมน้ำ ใช่ อ่ะถูกต้องไม่มี
มาแน่นอน
ใช่นะคะ
มาแน่นอน
คันนี้ขนาดเป็นรถแต่งซิ่งนะคะแต่ว่าห้องเครื่องยังเดิมอ่ะเดิมสนิทอยู่เลยนะคะคันนี้ไม่มีสวมเครื่องอะไรใดๆมาก็แล้วแต่นะคะ
สวมสร้างนะคะ
ไม่มีนะคะเรารับประกันให้นะคะร้านเรารับประกันให้
ไม่มี ตัดต่อปรับโครงสร้าง
100% นะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ
ใช่แล้วแล้วเรามีบริการหลังการขายด้วยนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะร้านเรานะคะรับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ทุกอย่างให้ลูกค้ามากกว่า
180 รายการเลยนะคะโอ้โหเป็นไงจุดพลุ
โอ้โหปรบมือ สุดปังนะคะ
สุดปังอยู่นะ
โอเค
งั้นวันนี้นะคะเรารีวิวกันพอหอมปากหอมคอก็พอเนาะน้อง่เอิญ
ใช
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะพามารีวิวอะไรนี้ต้องคอยติดตามกันแล้วนะ
คอยติดตามนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel ด้วยนะคะ
ใช่
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะติดตาม EP ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ในรายการ 2E Review
สองอีรีวิว
โอเคเราขอจบการรีวิวไปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย umhomecar มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ